อย่าเข้ามา เข้าไม่ได้ เหมือนเลี้ยงกระทิงเลยเนี่ย อย่า อย่าเข้ามา อย่า หนังสือ อย่าวางหนังสือ บ้านเราเลี้ยงกระทิงครับ เมื่อก่อนแท้มันเกิดที่บาร์เซโลนา เข้าไม่ได้ จัดหนังสืออยู่ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ จัดหนังสืออยู่ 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 โอเค เลิก
เมื่อกี้แท้มันจะเอาหนังสือมาเก็บวันนี้จัดห้องหนังสือใหม่จะแนะนำทุกคนให้มีนะครับเป็นหนังสือปลาไทยที่ดีที่สุดในทศวรรษนี้เลย หรือตั้งแต่เคยเกิดมาเลยนะครับ ทุกข้อมูลนะครับแหล่งที่อยู่ของทุกปลานะครับ ความหายากความหาง่ายนะครับ มีชัดเจนภาคนะมีความหายากของมันแล้วการใช้ประโยชน์ แล้วก็แหล่งที่อยู่ที่มันชอบไม่ว่าจะเป็นบึงหนองแม่น้ำนะครับที่เวลาผมเดินทางไปมันก็ไม่แน่ใจนะหลายที่นะปลากระมังคีบสูงอย่างเนี้ยนะครับหลายๆคนก็เห็นปลากระมังในแถวกาญจนบุรีนะแต่ตัวเนี้ยอยู่ลุ่มแม่น้ำโขงก็ว่าเฮ้ยพี่ไปปลากระมังนี้ปลากระมังคีบสูงของแม่น้ำโขงนะครับหลายคนอาจจะคิดว่ามันเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆอ่ะเนี่ยประมาณที่เราเห็นก็ปกตินะแถวภาคกลางหาดูนะครับปลาน้ำจืดของไทยนะโดยดรนนท์นะครับก็ติดต่อที่เพจเฟียมนะเหมามาอยู่ประมาณ 20-30 เล่มนะครับเพราะว่ามันเหลือไม่ถึง100 เล่มแล้วนะครับก็อยากให้นักตกปลาไทยทุกคนมีจะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง